สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มาเมคหน้าให้ดูนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการบำรุงผิวนะคะ ด้วยเซรั่มนะคะ จากเซรั่มเสร็จแล้วก็จะมาเป็นครีมกันแดดนะคะ 50 บวกนะคะครีมกันแดดเสร็จแล้วก็จะมาเป็นครีมรองพื้นนะคะ จากครีมรองพื้นเสร็จแล้วก็จะมาเป็นที่ปัดแก้มนะคะ ที่ปัดแก้ม จากที่ปัดแก้มเสร็จก็จะมาเป็นแป้งฝุ่นนะคะ แบบกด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 ไม่ทาแบบนี้นะคะ กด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 ลงไปให้มันเข้าไปเนื้อผิวนะคะ จะทำให้หน้าเราสว่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาตามด้วยลิปสติกนะคะ ซึ่งเราใช้สองสี สีเข้ม ทาสีเข้มก่อนแล้วก็เบรกด้วยสีอ่อนนะคะ อันนี้ แต่ว่าครูมนไม่ชอบทาตา <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาทาตาให้ดูนะคะ ทาตานะ จะทำให้หน้าไบรท์ขึ้นนะคะ สว่างขึ้นนะคะ จัดหาได้นะคะ ใครสนใจก็ทักมานะ จัดหาได้นะ มาสวยด้วยกัน เขาเรียกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะคะ บางคนสวยแต่ยังไม่มากพอก็มาแต่งเติมเพื่อให้มีสีสันให้สวยงาม เพราะว่าความสวยงามสำหรับผู้หญิงนะคะ เป็นของคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครจะว่ายังไง มีเงินซื้อจัดให้เลยนะคะ จัดให้ลายให้ตัวเองเลยนะคะ ก็จะทำให้คนข้างเคียง คนอยู่ใกล้พลอยสบายใจไปด้วยนะคะ มองหน้ามองตาก็ดูสดใสนะคะ โอเคนะคะ จัดให้ตัวเองเลยค่ะ พอเราไปไหนมีคนชื่นชมเราก็ปลื้มเนาะ เป็นพลังบวกใช่ไหมคะ เป็นพลังบวกให้ตัวเองนะคะ ให้คนที่อยู่รอบข้างเราพลอยสดใสพลอยสดชื่น เราเองก็มีกำลังใจนะคะ อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะคะ พลังบวก โอเคนะคะ อันนี้ยังไม่ครบเซตนะคะ อีกเซตหนึ่งก็คือที่ทาตาแล้วก็ที่ทาคิ้วนะคะ เขียนคิ้ว เขียนคิ้ว เขียนขอบปากมีหมดเลย แต่อันนี้เราใช้แบบว่าแบบสบายๆเนาะบำรุงผิวกันแดด แล้วก็ลบรอยผิวที่มันไม่เขาเรียกไม่เรียบนะคะ ก็ทาให้มันเรียบขึ้น โอเคนะคะสนใจนะคะก็มาทักทายกันได้นะคะ มาสวยด้วยกันมาสวยด้วยกัน <laughs> เขาเรียกว่าสวยแบบไม่ต้องใช้แอปนะคะ สวยแบบไม่ต้องใช้แอป ไม่มีแอปเราก็สวยได้นะคะ โอเค